ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Season Camper แคมป์ได้ทุกฤดู
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยากจะแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ห้ามพลาดสำหรับสายแคมปิ้ง นั่นก็คือลานกางเต็นท์ไร่โอโซนอำเภอเขาค้อ เป็นหนึ่งในลานกางเต็นท์ยอดนิยมสำหรับสาย Campervan เพราะตั้งอยู่ใกล้กับทุ่งกังหันลม ทำให้มีลมพัดเย็นสบายตลอดปีและเห็นวิวได้กว้างสุดสายตาครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมใครๆก็บอกว่าถ้ามาเขาค้อต้องลองมาเช็คอินที่นี่ให้ได้ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่โอโซน จังหวัดเพชรบูรณ์ครับแต่ความพิเศษ ของทริปนี้คือเราไม่ได้มานอนเต็นท์ผ้าธรรมดา เพราะเราพารถบ้านคู่ใจมาปักสมอรับลมหนาวกันที่นี่ วันนี้ผมจะพาทุกคนหนีความวุ่นวายมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับและพิกัดที่เราจะมาจอดรถบ้านนอนกันในวันนี้บอกเลยว่าสายธรรมชาติห้ามพลาด เพราะที่นี่คือไร่โอโซน ลานกางเต็นท์ที่ขึ้นชื่อเรื่องวิวภูเขาแบบพาโนรามา และบรรยากาศที่เป็นกันเองสุดๆ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ
แนะนำค่ะ ไร่โอโซนนะคะ สวยมาก นอกจากจะมีลานกางเต็นท์ที่กว้างมาก แล้วตอนนี้เราก็มี
เป็นบ้านพัก
บ้านพักนะคะ สำหรับชั้นนี้บ้านพักราคา 1,500 บาทเท่านั้น
อืม
สูงสุด
อืม
หมายถึงสูงความสูง
อืม
ส่วนข้างล่าง
มาดูโซนข้างล่าง
ตรงนู้นลงไป ราคาหลังละ 2,000 นะคะ
นี่ได้วิวแบบนี้ นี่โซนข้างล่างจะ2,000ครับ
ว้าย เก็บน่ากลัวอยู่เนาะ โย หลังนี้ 2,000 นะคะ จะได้วิวเยอะกว่าเขาเลยนะเนี่ย หลังเนี้ย
2,000ได้วิวแบบนี้ ส่วนด้านนู้นที่เราจอดอยู่นะครับ เป็นลานกางเต็นท์ คืนละ100 บาทต่อคน
ไร่โอโซนตั้งอยู่ที่ต่อทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ใกล้กับทุ่งกังหันลมมากชนิดที่มองเห็นกังหันลมยักษ์เป็นฉากหลัง ลักษณะลานเป็นลานหญ้ากว้างขวางจัดพื้นที่แบบขั้นบันไดทำให้เวลากางเต็นท์ด้านหลังไม่โดนด้านหน้าบังวิวกัน มีห้องน้ำสะอาดให้บริการ มีร้านค้าร้านขายของและร้านอาหารมีจำหน่าย รักภูเขารักสายลมหนาวรักท้องฟ้า และดวงดาว ควรมาครับทางไร่มีห้องพักเป็นแบบบ้านหลังๆ จุดเด่นสามารถชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้น พร้อมทะเลหมอก และพระอาทิตย์ตกในที่เดียวลมแรงและอากาศเย็นตลอดทั้งคืน
6 ขวบค่ะ
วันนี้เราเหมาลานครับ มาจอดอยู่คันเดียวแล้วก็เต็นท์ก็ไม่มี มาช่วงวันธรรมดาก็จะได้ บรรยากาศแบบเงียบสงบดี เย็นสบาย
หมอกลงค่าน้ำก็น้ำกันแบบนี้ ใช่ไหมคะพ่อ
ได้วิวแบบนี้นะครับ จะมองเห็นวิว พระธาตุผาซ่อนแก้วด้วย ร้อยเดียวคุ้มครับ
ลมหนาวทุ่งถังหันกับท้องฟ้าที่เหมือนอยู่ใกล้นิดเดียวลานกางเต็นท์ใกล้ทุ่งกังหันเขาค้อที่นี่คุณจะได้รับลมหนาวแบบไม่อั้นลมพัด ให้คุณเย็นในกลางวันและสั่นสะท้านในตอนกลางคืนข้อแนะนำคุณควรอาบน้ำก่อนในตอนเย็น จุดกางเต็นท์เป็นริมผาแบบขั้นบันไดและลานด้านบน ที่สำคัญคือใกล้ทุ่งกังหันมากเดินออกมาก็เจออากาศเย็นสบายในตอนกลางวันแม้แดดแรง ส่วนตอนกลางคืนควรเตรียมเสื้อกันลมไปเพราะลมแรงมากบวกกับอากาศหนาวบอกได้เลยว่าประทับใจ ท้องฟ้ายามค่ำคืนก็สวย ไม่แพ้กันแม้จะหนาวจนมือสั่น ก็ยังอยากเก็บภาพท้องฟ้าสวยงามในแบบที่แตกต่างกัน
ลานกว้างนะครับ หลายชั้นเชียว
จุดเด่นที่สุดของไร่โอโซนที่ทำให้ชาว Campervan ชอบมาก คือพื้นที่เขากว้างและโล่งมากครับ รถบ้านไซส์ไหนก็เข้าสบายไม่ต้องกลัวเบียดที่สำคัญ คือที่นี่อยู่บนเนินเขาสูงทำให้ลมพัดเย็นตลอดทั้งวันและมองเห็นวิวพาโนรามาได้แบบไม่มีอะไรกั้นเลย
ดูดาวบนดินกันครับ มื้อเช้ากันครับ ที่ไร่โอโซนเขาค้อเป็นไงบ้างยายหนาวไหม
<laughs> เย็นเกือบไม่สบายเลย
เย็นแบบไม่สบาย กินมื้อเช้า
อากาศเย็นเกือบไม่สบาย
ชมกังหันลม แล้วก็ ทะเลหมอกหน่อยหนึ่ง
ค่าลาน100ค่ะ แต่ของฝาก200ลูกท้อ สวยๆ ใหม่ๆ สดๆ ค่ะ
ขอบคุณครั
โอ้โห
บ
สำหรับใครที่มองหาลานกางเต็นท์ที่ตอบโจทย์รถ Campervan ทั้งเรื่องความสะดวกวิวสวย และความเป็นส่วนตัวไร่โอโซนเขาค้อคือ list ที่ห้ามพลาดครับค่าบริการกางเต็นท์นำรถเข้าพักในราคา100 บาทต่อคน แนะนำให้มาช่วงหน้าหนาวนะครับ ลานกางเต็นท์บรรยากาศดีๆในจังหวัดเพชรบูรณ์ไร่โอโซนเป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมแนะนำเลยครับมาสนับสนุนธุรกิจชุมชนของครอบครัวกันครับเจ้าของลานใจดีมากๆครับ ในราคาแค่เพียง100 บาทแต่สิ่งที่คุณจะได้กลับไปบอกได้เลยว่าเกินคุ้มแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไปจอดรถนอนที่ไหนกันต่อรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ